อ่าผมชื่อหาญณรงค์ เพ็ญสวัสดิ์ครับผมมาจากบริษัท Progress Network Consult ครับผม ก็มาศึกษาในคอร์ส Basic Visual Basic นะฮะแล้วก็ในคอร์ส Advanced ของ Visual Basic สองพันสิบ เช่นกันครับ อ่าผมอ่านจากในคอร์สออนไลน์แล้วรู้สึกว่ามันเป็น คอร์สที่สามารถ apply ในการใช้งานได้นะฮะมีการเขียน มีการสอนที่ไม่ใช่ตามแต่หนังสืออย่างเดียวนะครับผมก็เลยตัดสินใจมาเรียนในคอร์ส Basic แล้วก็ต่อด้วย Advanced นะครับผม อ่าผมอ่านอ่านจากในในเว็บไซต์ครับผมแล้วก็ดูคอร์สออนไลน์จากในในเว็บไซต์ siamProgrammer เหมือนกันฮะ ก็ทำให้รู้ว่าโอเค อ่าสิ่งที่ทางทางเว็บสอนเนี่ยมีรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะสามารถนำมา apply ใช้งานได้จริงแล้วก็กว้างมากครับผม เหมาะสมมากครับผมเหมาะสมมากเพราะว่าเพราะว่าหลังจากนี้ผมสามารถพาเอาความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดใช้งานได้อีกเยอะครับผม นะฮะ เยอะมากครับผมจากผม จากที่ไล่มาใช้ Visual Basic หก มาพอพัฒนามาเป็น ดอท เน็ต เนี่ยก็ทำให้ได้ได้รู้เข้าใจอัลกอริทึมแล้วก็ลักษณะการทำงานของ Visual Basic ดอท เน็ต ได้อย่าง กว้างขวางนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะลึกพอสมควรสามารถพัฒนาต่อยอดได้อีกเยอะเลยครับ การยกตัวอย่างจากการใช้งานจริงครับผมการยกตัวอย่างที่อาจารย์สอนให้เนี่ยจะไม่ใช่การเขียนอะไรที่ลอยๆแต่จะเน้นการทำงานจริงเอาตัวอย่างจริงๆมาให้ดูแล้วก็เขียนกันสดๆจริงๆว่า อ่าเหมือนถ้าคุณต้องการในคลาสอย่างนี้คุณต้องทำยังไงแล้วก็สามารถ apply ใช้งานได้ยังไงตัวอย่างทุกตัวอย่างที่ให้มาจะเป็นตัวอย่างที่ใช้งานได้จริงหมดเลยครับ อาอาจารย์พยายามตอบตอบโจทย์ได้หมดครับผม จากการที่ผมได้เขียนในภาษาอื่นมาก่อนเนี่ยผมก็จะมีมีคำถามเยอะในการที่จะ apply มาเป็นภาษาตรงนี้ซึ่งอาจารย์ก็จะสามารถชี้ชี้ให้ได้ว่าโอเคตัวนี้ เปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชันใหม่อย่างนี้ทำยังไงตัวไหนใช้ไม่ได้ตัวไหนใช้ได้ ตัวไหน ทำได้แต่ไม่ดีทำแบบไหนจะดีกว่ามีการเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจน ในเรื่องการการ performance ในการเขียนโปรแกรมว่าแบบไหนทำได้ทั้งสองแบบแต่แบบไหนดีกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยฮะจะมีตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับผม เปิดคอร์สบ่อยๆหน่อยครับ ยังมีอีกหลายคอร์สอยากมาเรียน นะฮะแต่รู้สึกว่าอาจารย์จะไม่ค่อยไม่ค่อยว่างก็ก็จะมีคอร์สเรียนสักทีก็จะค่อนข้างจะห่างหน่อย ครับผม โอเคครับ